สวัสดีสมาชิกแก๊ง gameboy นะครับกับผมบอยกันคุปก็มานำเสนอเกม Batman Return of the Joker เป็นเกมที่ ลงในเครื่อง gameboy อีกเช่นเดิมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4 stage นะครับ ซึ่งตอนแรกเราจะสามารถเลือก3 stage ได้เลยนะครับ ด่านไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเคลียร์ครบ3 stage ก็จะมี stage ที่4นะครับที่บอสจะเป็นโจ๊กเกอร์ด่านสุดท้ายนั่นเอง ก็จะ สามารถเคลียร์เกมนี้ได้นะครับ ก็เกมนี้ผม ไม่เคยเล่นจบเลยนะฮะในวัยเด็ก อันนี้มันเหมือนมาแก้มือนะครับ ในตอนโตว่าจะจบได้หรือไม่นะครับ ถึงด่านจะน้อยนะฮะ4ด่านแต่มีความยากครับ นี่ครับตอนเด็กทำงี้ไม่เป็นเลยนะครับ แต่ตรงนี้ท่อน้ำแตกนะครับ น้ำมันจะขึ้นขึ้นลงลง เราจะต้อง อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับรอให้น้ำมันลงไปก่อน ชุบ มันจะมีความลื่นความหนืดนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ คล้ายๆกับเกมมาริโอนะครับ มีความลื่นความหนืด ถ้ากระโดดปุ๊บแล้วนิ่งเนี่ย อาจจะ ความสนุกอาจจะน้อยลงนะครับ ตัวนี้มีพลังให้เก็บครับ ต้องลงไปเก็บ โอ้เสียเลือด แต่ก็ได้เลือดกลับคืนมาครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ต้องใจเย็นนะครับ ใจร้อนรีบไปนี่ โดน โอ้แล้วน้ำตรงนี้ต้องระวังนิดนึง สูญเสียเลือดเยอะฮะเอ้ยต้องรีบอ้อยเกือบโดน ฟืบไป ก็ อ้าวโดนเลยฮะ โหไม่ถึง เก็บเลือดจากตัวนี้ได้ไหม มาสิ โอ้ไม่ได้อะไม่ drop เลือดมา ไปที่ตรงนี้นะครับ เกาะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ถึงอายไม่ถึง เกือบจมเกือบจมขึ้นได้ไหม อ้อย เอ้ย ขึ้นได้สิโอ้โห ฟื้นรอดจากความตาย โกงความตายมากๆ นี่ครับ ฟื้นคืนมาแล้วครับเลือดโอ้โหมาโดนตัวล่างอีก drop เลือดมาให้อยู่นี่ เยี่ยมยอด โอเค นี่จะไปด้านบนนะครับ มีประตูลงมาฮะ จริงๆไม่อยากจะปล่อยไอ้ท่านี้เลยนะน่าอยากจะเก็บไว้ใช้ แต่ไม่เป็นไรรู้สึกบอสมันจะป้องกันท่าบูมแมลงของเราได้นะครับ อันนี้ทุบได้ไหม ได้ครับนี่มีดรอปเลือดเข้ามา ปึ๊บปึ๊บตรงนี้เป็นไงเอ่ย อ๋อ เราไปดีกว่า ชัวร์กว่าชัวร์กว่า ปึ๊บ ข้างล่างมีอะไรไม่รู้โอ้ยผมโดนชก แต่ผมจะมาข้างบนเพราะมันมีอัพตรงนี้ครับนี่เลือดจะ กลายเป็น6หลอดเลยนะครับ เอ้าโถ มีหล่นลงมาตรงนี้ด้วยไม่เป็นไรครับมีเลือดที่เก็บ อีโอเคเลือดเต็ม ไปข้ามเลยถึงบอสแล้วครับ Dark Crown นะครับ อันนี้ใช้บูมแมลงไม่ได้เลยนะครับมันกันได้หมดปัดป้องมันเป็นกรงเล็บ นี่ฮะ ตัวเราเปราะบางนะครับแต่ว่าหมัดของเรานี่แข็งแรงมาก ถ้าสามารถเข้าหามันด้วยหมัดได้ก่อนนี่ จะไม่เป็นอะไรครับเนี่ย เฮ้ยชู ไม่โดน ชกกลางอากาศไม่ได้เหรอ ดีฮะหมัดแข็งแรงมาก ทุกส่วนร่างกายเราเปราะบางหมดห้ามโดนตัวมัน แต่หมัดครับเข้าได้ทุกเม็ด เฮ้ยนี่แน่ บัมแลกกันได้ไงวะเนี่ย อย่าระวังนี่แน่ ตายยากตายเย็นอึดเหลือเกิน ชกได้หลายหมัดแล้วนะเนี่ยเป็นเรานี่6เลือด6ขีดนะฮะ โดนโจมตีได้6ทีเท่านั้น แต่มันครับโดนไปเยอะยังไม่ตาย เอ้ยรัวๆโอ้โหสำเร็จครับ Perfect Fight นะครับ Stage Clear เรียบร้อยครับ ไปลุยกันต่อในด่านที่2นะครับ Machine Shop ร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นี่ อุ๊ยโดนเลยโดนไป1ดอก ได้เลือดคืนมาครับ เหมือนมันจะ drop เลือดทุกตัวป่ะ อุ้ย โอ้ยระวังติดนั่นโดนไปที โอ้ยโดนสองทีเลย รุนแรงมาก ไอ้ ที่หนีบเอ๊ะนี่มีทางพิเศษปะ เหมือนจะไปได้ จริงด้วยครับข้างในมีอะไรเอ่ยโอ้โห บูมแมลงเพียบ ความทรงจำเดิมนะฮะ นี่ใช้อย่างนี้ไปดีกว่า เฮ้ยเกือบล่วง อ้าวหนีไปเลยครับ โอ้ยโหมี <laughs> ปล่อยบูมแมลงใส่เรา บูมแมลงหรือดาวกระจาย มาบวกเหรอโอ้โห สู้ไม่ค่อยไหว เอ้ยดูล่วง เอาไงดีเลือดเหลือน้อยมาก อ๋อมีเลือดข้างบนครับ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอเคอันนี้ใช้บูมแมลงได้ mini boss ก็มีนะฮะเกมนี้ นึกว่ามีแค่บอสอย่างเดียว โดนบ้างไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับ โอเคปีนขึ้นไปครับ โอ้ยมีศัตรูอยู่ข้างหน้าระวังโอ้โหโดนจนได้อะ อันนี้ไม่ต้องรีบนะครับรอให้มันปล่อยบล็อกออกมาให้สุดก่อน ตอนผมเล่นแรกๆนี่ผมนึกว่ามันจะปิดทางนะรีบเลยรีบไป สรุปว่ามันปล่อยแค่นี้นะฮะแต่ตรงนี้มีเลือดให้เก็บ แต่เกือบโดนศัตรูครับ เฮ้ยระวัง มีศัตรูแล้ว รอให้มันลงมาก่อน โอเค พอหลุดฉากแล้วมันไม่สปอนใหม่นะฮะก็โอเค ตัวนี้มีไหมระวังนิดนึง ตรงนี้มีระวังเฮ้ยโอ้โหดีมันไม่โดนเรานะโอ้ยรีบไปหลบได้พอดี อ๋อตรงนี้มีดัก เรียบร้อยถึงบอสแล้วมั้ง ใช่ฮะ โชกุนวอริเออร์นะครับสู้กับโชกุน เข้าบวกเข้าบวก เช่นเดิมครับหมัดเราแข็งแรงมาก โอ้มีการปาดาวกระจายด้วยครับ บวกเลยบวกเลยโอ้โหฟันหลังแทบเวอร์ โอ้ยมันเริ่มเร่งความเร็วฮะโชกุนติดทรานโอ้โหนี่แลกกันเรียบร้อย Stage Clear มาที่ด่านที่3ครับ The Train นะครับด่านบนรถไฟ โอ๊ย ต้อง ชกต้านโอ้โหไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้ ต้องจังหวะต้องเป๊ะ อือหือโดนว่ะ ถือว่าแข่งศัตรูแข็งแกร่งเรื่อยๆนะฮะ จากด่านแรกนี่ เปราะบางด่าน2มาเริ่มมี ดาวกระจายอ่ะแต่ตรงนี้ครับมี drop เลือดให้นะฮะสบายๆ เสียเลือดก็มาเก็บตรงนี้ได้ครับ ไปดีกว่าเสียเวลา โดดข้ามไป ตรงนี้ไม่สามารถเกาะเพดานได้แล้วนะฮะโอ้โห จะมามุกเหมือนด่าน1ด่าน2ไม่ได้แล้ว โดดหลบเลยก็ได้ครับ ขึ้นได้ไหมอ้ายอันตรายขึ้นไม่ได้ เฮ้ยระวัง โอ้โห เฮ้ยเร็วรีบหลบรีบหลบ ปีนขึ้นไปอ้ายระวังระวังอ้ายหลบ โอ้โห ต้องปีนขึ้นไปฮะปลอดภัยกว่า โอ้โหผิดจังหวะโดดผิดจังหวะ มีเลือดเก็บไหมเนี่ย เฮ้ยหลบ มีเลือดตรงนี้มีเลือด ได้มาเพิ่มอีกนิดหน่อย โอ้โหถึงบอสแล้วจะสู้ได้ไหมเนี่ยเลือดน้อยมาก ฟาวบอลนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นนักเบสบอลนะฮะถ้าโจมตีของมันคือหมุนๆแบบนี้ครับ เราสามารถใช้บูมแมลงสู้กับมันได้อยู่นะฮะ ถ้ามันอยู่ไกลเรามันก็จะสไลด์เข้าหาครับ รับมือไม่ยากนะฮะ แต่ว่าถ้าบูมแมลงเราหมดก็ นี่ครับหมดแล้วต้องเปลี่ยนเป็นท่าชก รอมันเข้าใกล้แล้วก็ชก สเต็ปโอ้โหเนี่ยระวัง มันโอ้โหอย่าอยู่ห่างมันนะฮะนี่มันจะใช้เป็น สเต็ปที่2นะฮะจะใช้เป็นเบสบอลสู้กับเรา จะอยู่ อย่าไกลมากอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหเกือบตายเหมือนกันกี้เหลือขีดเดียว ก็ตัดกำลังด้วยบูมแมลงไปได้ช่วงแรกนะครับช่วงหลังก็ อีกไม่กี่หมัด นี่ครับรามสโตนเคฟเรนนะครับ เฮ้ยโอ้ยทางล่วง นี่ศัตรู พัฒนาจากด่านเมื่อกี้นะฮะตัวใหญ่ด้วยมีปืนด้วยครับ ต้องระวัง กระสุนมันให้ดีนะครับว่าโดนทีนี่2ขีดเลยโหดมาก ไอ้นี่ขึ้นไม่ได้ละไม่รู้ต้องขึ้นยังไง ตรงนี้ต้องหลบไม่ทัน มันยิงดักเลยอ่ะอันนี้มีอีกตัว ก้มหลบ อึดด้วย ไม่ตายอีกเอ้ยเดี๋ยวโดน เดินมาหน่อยเดินมาหน่อย นี่ครับได้เลือดหน่อย อ้ายล่วง ไปแล้ว ไม่ drop เลือดให้ มันโดดหนีไปเลย ช่วงกระพริบต้องเดินเข้าหาตัวมันนะฮะอยู่ไกลเดี๋ยวโดนกระสุน เอาละเลือดเต็มละ ตืดเกาะทันครับ โดนกระสุนเต็มๆเอาเปลี่ยนฉาก โอเคฮะ อันนี้จะไปทางไหนก็ได้นะฮะไปทางข้างล่างง่ายสุด เราไม่ต้องพยายามปีนขึ้นไป เนี่ยตัวจากด่าน2นะครับกลับมาตรงช่วงนี้ ค่อยๆไป นี่แหละ ช่างมัน ปึ๊บปีนขึ้นมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เราไม่มี มุมแมลงแล้วนะฮะ ค่อยๆดูค่อยๆไปโอเค ยังไง ล่วงฟึบพอดี ปึ๊บ ไอ้นั่นสวยแล้ว ดีว่ามีพื้นรอง อุ้ย โอเค ได้พลังมาแล้วครับ บุ้มแมลง ค้างคาว โอ้ย ไม่รู้ว่าจะมีหนามร่วงลงมา บอสสุดท้ายแล้วครับ การกลับมาของโจ๊กเกอร์ในภาค gameboy นี่ฮะ สวมหมวกพร้อมกับไม้เท้าคู่ใจของเขา แม่เหล็กอันนี้นะฮะจะดูดเราขึ้นไปครับ แค่ขัดขวางการโจมตีนะครับไม่ได้ทำให้เราเสียเลือด หรือบางทีมันอาจจะช่วยเราด้วยนะครับในการหลบการโจมตีของโจ๊กเกอร์นี่ครับ เวลามันปล่อยหมัดนะครับ เฮ้ยระวัง โอ๊ยระวัง จังหวะที่ต้องระวังก็คือจังหวะที่มันปล่อยหมัดออกมานะฮะกับจังหวะที่มันยื่นไม้เท้า เราจะเข้าหามันไม่ได้ ต่อให้หมัดเราแข็งแค่ไหนนะฮะแต่ไม้เท้ามันไกลมาก มันจะโจมตีเร็วขึ้นและเบิ้ล หลายรอบมากขึ้นนี่ครับ มีท่าโจมตีใหม่ด้วยนะแต่ผมดูไม่ออกว่ามันคืออะไรเนี่ย โอ้ย ต้องบวกต้องบวก เรียบร้อยครับเนี่ย ต้องรีบแลกเลยฮะหลบยาก Stage clear ในที่สุดก็จบจนได้นะครับก็ขอขอบคุณ สมาชิกแก๊ง gameboy นะครับที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับก็จะพยายามที่จะทำคลิปพิเศษแบบนี้ให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ขอผมบอยกันคุปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ